กลับมาเถิดวันวานวันวันผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล วันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวาน วันวันที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวาน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานเคยรักกันมาอย่างไร จะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวาน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวัน เมื่อเรายังคิดถึงกัน วันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานผ่านพ้นไป กลับมาเถิดวันวานวันวานนานแสนไกล วันวานที่แสนไกล กลับมาเถิดวันวานวันวันที่อาลัย กลับมาเถิดวันวานวันวานซาบซึ้งใจ วันซาบซึ้งใจ กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน เคยรักกันมาอย่างไร จะรักกันตลอดไป ไม่แปรผัน กลับมาเถิดวันวาน กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน จะจำเอาไว้ทุกวัน เมื่อเรายังคิดถึงกัน วันว นยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่ กลับมาเถิดวันวานวันวานยังหวานอยู่วันวานยังหวานอยู่ บ่าวเคินยังเฮานอนาย บ่าวเคินยังเฮานอนายไปแอวตั้งใดสาวบ่ใครพอ รูปบ่หล่อสาวบ่พอหาไปบ้านจันตาเปิ้นจุ้ยมาคบน้อง ไปบ้านจันฟองเปิ้นก็ปิดประตู กึดไปกึดมาเป็นดีเอ็นดูตัวเก่าไปแวร้านเหล้าจดเล่าข่าวสองตองเสียใจจันฟองมาจุเฮาแต่เฮาว่า โอ้จันฟองมาน่าจุขี้เหล้าอย่างไอเลยน้อง ไปแอวบ้านน้องสายทอง ไปแอวบ้านน้องสายทองตามก้มมองมองไปลองคงจะเข้าท่าป่อลุงแม่ป้าเป็นตีน่าเสียใจบ่ตันแผ่วตีนขั้นใดเปิ้นดับไฟเหียก่อนไปบ้านงามงอนสีอ่อนสีพันเปิ้นเล่าลือกันเป็นสาวงามตึงกู้บัดตันได้อูเพราะว่าพ่อเปิ้นค้างเป็นจมโจมข้างคาง
ท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็มาพบกับน้องนะครับที่เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ของวงการ ในจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับวันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์มาพูดคุยถึง เรื่องราวต่างๆของน้องนะครับน้องชื่อจริงนามสกุลจริงอะไรครับ
ค่ะ ชื่อสมิตาวัฒนพิบูลไพศาลค่ะ ชื่อเล่นชื่อเจเจค่ะ
ครับน้องเจเจนะครับตอนนี้ อยู่พิษณุโลกอยู่แล้วเกิดที่พิษณุโลกหรือเปล่า
ค่ะ เกิดที่จังหวัดพิจิตรค่ะ แต่ว่าใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ครับแล้วเรียนเด็กๆนี่เรียนที่ไหน
ค่ะ ตอนเด็กๆเรียนที่เซนต์นิโคลัสค่ะ แล้วก็ ประถมค่ะ ก็จากการบุญแล้วก็มัธยมต้นถึงมัธยมปลายเฉลิมขวัญสตรีและปัจจุบันนี้ศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ คณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารเอกการจัดการธุรกิจปีที่สามแล้วค่ะ
พอปีที่สามแล้วเรียนกันสี่ปีนะครับเดี๋ยวปีหน้าก็จะจบแล้ว ตอนนี้ก็น้องเข้ามาในวงการนี้ได้ยังไงครับเคยประกวดอะไรมามั่งไหมเพราะว่าพิษณุโลกเขาจะมีประกวดกันบ่อยมากเราเคยประกวดอะไรกันบ้าง
ค่ะก็ประกวดตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะคะสามปีแปดเก้าสิบก็จะประกวดที่เวทีลอยกระทงหน้าวัดใหญ่ค่ะแล้วพออายุสิบแปดก็เริ่มประกวดเวทีสงกรานต์ค่ะได้ตำแหน่งรองสงกรานต์มาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ใช่
ครับเป็นเทพีสงกรานต์รองนะครับรอง
ใช่
แล้วก็ มีถ่ายทำสปอตโฆษณามีถ่ายทำวิดีทัศน์อะไรบ้างไหม
ค่ะก็ล่าสุดนะคะวันแม่ สิบสอง สิงหาได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางพี่ๆทีมงานจอยพิษณุโลกค่ะได้ถ่ายทำสปอตโฆษณาคืนหัวใจให้แม่ค่ะกับสโมสรโรตารี่ค่ะ
โอ้งานนี้ดังมากเลยนะครับโอ้น้องเป็นนางเอกนะครับในในสปอตคืนหัวใจให้แม่นะครับของสโมสรโรตารี่พิษณุโลก แล้วตอนนี้นอกจากเรียนหนังสือแล้วกิจกรรมในมหาวิทยาลัยทำอะไรบ้างครับ
ค่ะกิจกรรมมหาวิทยาลัยนะคะก็จะเป็นตัวแทนจาก คณะสังคมศาสตร์ตอนแรกเจเจเรียนคณะสังคมศาสตร์ก็จะเป็นดาวคณะประกวด Freshie Boy and Girl ค่ะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายค่ะแล้วพอปีสองย้ายคณะขึ้นมาเป็นคณะบริหารธุรกิจเศรษฐศาสตร์และการสื่อสารมีโอกาสได้เป็นพิธีกรของ ของมหาวิทยาลัยนะคะถ่าย เอ็น ยู Live ของมหาวิทยาลัยค่ะก็จะเป็นพวกงานถ่ายแบบงานประชาสัมพันธ์ของมหาวิทยาลัยนั่นเองค่ะ
ครับตอนนี้ก็ รับงานพิเศษบ้างนะครับเป็นพิธีกรก็ได้เนาะ ถ่ายแบบก็ได้ถ่ายทำวิดีทัศน์ โฆษณาประชาสัมพันธ์หรือจะทำโปสเตอร์อะไรก็รับหมด
ใช่ค่ะ
เนาะ รับหมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะรับบททุกงานค่ะเพราะว่างานงานที่เราถนัดค่ะเราก็เหมือนกับแบบว่าสั่งสมประสบการณ์ของเราเพื่อปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะอย่างพิธีกรค่ะก็เหมือนกับแบบว่าการเข้าสังคมค่ะเพราะว่าการทำงานพวกนี้จะทำให้เรารู้จักคนเยอะขึ้นค่ะ
ครับก็น้องก็ได้มาเข้ามาอยู่ในวงการนะครับว่าแล้วทำทุกอย่างถือว่าเป็นเด็กที่เก่งจริงๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่จำเป็นว่าต้องสวยอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ไม่ได้ทำอะไรเลยนี่สวยด้วยแล้วก็มีความสามารถด้วยก็สุดท้ายนะครับอยากจะให้น้องฝากอะไรถึงท่านผู้ชมนะครับโดยเฉพาะคนพิษณุโลกฝากนิดนึง
ค่ะสำหรับเจเจนะคะเจเจก็จะฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะเวลาเรามีโอกาสอะไรเวลาเรามีโอกาสได้ทำอะไรแล้วนะคะเราอย่าแค่คิดอย่างเดียวค่ะเพราะว่าเวลามันจะไม่ย้อนกลับมาหาเรานะคะเวลาเรามีโอกาสปุ๊บเราต้องลงมือทำเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับนี่น้องเจเจนะครับวันนี้ก็คือมาถ่ายทำ โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทใหม่น้องใหม่
พี แอล Broadcast รับบริการถ่ายภาพนิ่ง ภาพวิดีโอ รับบันทึกเทปรายการโทรทัศน์ งานอีเวนต์ต่างๆ ในห้องสตูดิโอ หรือกลางแจ้ง รับทำงาน Presentation งานหนังสั้น เพื่อนำเสนองานแต่งงาน และ วี ที อาร์ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยครบครัน และทีมงานมืออาชีพ สนใจติดต่อคุณวันชัย ศูนย์ แปด เก เก้า สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า ได้ทุกวันรับประกันคุณภาพ